ภรรยาคบชู้กับชีคดูไบกลายเป็นคดีฆาตกรรมปริศนา สารคดีอาชญากรรมจริง คุณเชื่อหรือไม่ ทุกการตัดสินใจมีผลต่อชีวิตของคุณ แต่บางครั้งการเลือกที่ถูกต้องอาจจะนำไปสู่สิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิด ติดตามเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล อย่าพลาด ทุกวินาทีอาจจะพาคุณไปสู่ความจริงที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เสียงลมหายใจหนักๆของภรรยาคนหนึ่งดังไปทั่วห้องมืดสายตาของเธอมองไปที่นาฬิกาแขวนผนัง ตีสองแล้ว ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปอย่างไรหัวใจของเธอเต้นแรง เธอยังจำได้ดีถึงความรู้สึกของวันแรกที่เธอพบเขา ชายผู้มาจากดูไบ เขาสวมชุดที่หรูหราตาเธอติดอยู่ที่แหวนเพชรบนมือเขา เขาเป็นคนที่พูดจานุ่มนวลดึงดูดในทุกคำพูด เขาทำให้เธอรู้สึกเป็นที่ต้องการเป็นคนสำคัญ แต่กลับมาเป็นเรื่องที่มืดมนเมื่อเธอเริ่มรู้สึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา การพบกันครั้งแรกไม่ใช่แค่ความรักแต่เป็นความลับที่ลึกกว่านั้น เธอค่อยๆจมลงในเกมที่เขาวางไว้ และวันหนึ่ง วันนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในกลางดึกทำให้เธอตื่นขึ้น เธอรู้ไหม เขากำลังจะกลับมาแล้ว เสียงที่พูดจากปลายสายทำให้เธอเหงื่อตก เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องนั่งเล่น เขานั่งอยู่ที่นั้น ร่างใหญ่ของชายในชุดคลุมสีดำผสมกับเงามืดของห้อง สิ่งที่เธอเห็น คือความรู้สึกที่บีบรัดหัวใจ เขาไม่ใช่คนเดิมที่เธอเคยรู้จัก เขาเป็นใคร และเสียงบางอย่างที่เริ่มก้องอยู่ในหัวเธอ การฆาตกรรมเกิดขึ้นในคืนนี้ และเธอคือผู้ต้องสงสัย ไม่มีทางหนี ไม่มีทางหลบ ตอนนั้นเองที่เธอรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกจับตามอง ตอนนี้ไม่มีที่หลบ เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอด ไม่ใช่ความจริง บางครั้ง มันเป็นการต่อสู้ที่เธอไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะ ไม่มีการติดต่อไม่มีคำอธิบาย แค่ความมืดและความเงียบ ในจิตใจของเธอเริ่มครุ่นคิดถึงทางหนีที่เป็นไปได้ แต่นานก็เหมือนการหลอกตัวเองเธอละละละลังในใจไม่มีคำตอบ ไม่มีคำอธิบาย เธอหันกลับไปมองร่างของเขาที่นอนนิ่งบนพื้น ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มหมุนวน เลือดสีแดงเข้มที่แผ่กระจายไปทั่ว มันเหมือนภาพในฝันที่กลายเป็นความจริง เธอรีบหันไปมองทางออก แต่แล้วเธอก็หยุดนิ่ง มีใครบางคนยืนอยู่ที่ประตู เงาดำที่ไม่สามารถมองเห็นใบหน้า เสียงเท้าที่ก้าวเข้ามาช้าๆทำให้เธอรู้สึกเย็นเยียบไปทั้งตัว คุณทำผิดเสียงนั้นแผ่วเบาแต่ทว่ามันคมเหมือนมีด เธอไม่สามารถตอบอะไรได้ ความกลัวเริ่มเข้ามาแทนที่ทุกสิ่งในใจ เธอไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพียงแต่ร่างของผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงประตูนั้นทำให้เธอรู้สึกว่าห้องนี้ไม่เคยปลอดภัย เขาต้องการฆ่าคุณ เสียงนั้นพูดออกมาอย่างชัดเจน หัวใจของเธอเต้นระทึก มันเป็นความจริงหรือแค่ภาพหลอน เธอไม่รู้แต่เธอรู้ว่าต้องหนี แต่หนีไปไหน เธอหันกลับมามองดูผู้ชายที่นอนตาย แล้วก็เห็นมัน สิ่งที่ซ่อนอยู่ในมือของเขา แหวนเพชรที่เธอเห็นครั้งแรก แหวนที่เขาใส่ตลอดเวลา แหวนที่มีรอยจารึกกลับ ทำไมมันอยู่ตรงนั้น ทำไมเขาถึงเป็นคนแรกที่พบร่างของเขา ทุกคำถามในหัวของเธอเริ่มซ้อนทับกัน แต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้แน่ชัดคือ ชีวิตของเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอรู้ ความจริงที่เธอจะต้องเผชิญในไม่ช้า ไม่มีทางหนีจากมันได้ เธอกำลังเดินเข้าสู่ความมืดแห่งความจริง และมันจะเปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตของเธอตลอดกาลเธอหายใจเร็วขึ้นรู้สึกเหมือนทุกการเคลื่อนไหวกลายเป็นการทดสอบชีวิต ความมืดในห้องนี้รอบตัวเธอเริ่มกดดันทุกๆอนูของร่างกาย แค่การหายใจยังรู้สึกหนักหน่วง เสียงเท้าที่ก้าวเข้ามาช้าๆจากประตูดังขึ้นใกล้กว่าเดิม เธอหันไปมอง และเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น ชายในชุดดำที่ใบหน้าไม่สามารถมองเห็นได้ชัด แค่เงาของเขาทำให้เธอรู้สึกเย็นเยียบเหมือนถูกจับตลอดเวลา คุณรู้หรือไม่ว่าคุณทำอะไรลงไป เสียงนั้นถาม เธอไม่ตอบ เพียงแต่ยืนอยู่ในเงามืด สติของเธอเริ่มเบลอ สิ่งที่เธอเห็นทั้งหมดเริ่มกลายเป็นภาพซ้อนทับกัน หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง คุณไม่ได้ฆ่าเขาเสียงนั้นพูดต่อไป แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนผลักออกจากความจริง เขาต้องการให้คุณทำเช่นนั้น เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในหลุมดำที่ไม่มีวันคืน ทุกอย่างที่เธอเคยรู้มันกลายเป็นเรื่องโกหก คุณยังไม่เข้าใจเขาพูดอีกครั้ง และเขาก็เดินเข้าใกล้เธอ ทุกก้าวที่เขาก้าวเข้ามามันทำให้เธอรู้สึกเหมือนระยะห่างระหว่างเธอกับความตายแคบลงทุกที เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ใช่แค่เรื่องของการฆาตกรรม มันคือการลวงให้เธอเชื่อว่าเธอเป็นผู้ฆ่า มันคือการเชือดเนื้อให้เธอตกอยู่ในกับดัก คุณจะต้องจ่ายราคา เสียงของเขากระซิบ เธอก้าวถอยหลังสั่นเทาไปทั้งตัว และในขณะที่เธอกำลังจะหมดหวัง บางสิ่งก็เกิดขึ้น บางอย่างที่ทำให้เธอหันไปมองอีกครั้ง เงาร่างที่ยืนอยู่ไม่ใช่เพียงแค่ชายคนเดียว มีเงาร่างอื่นตามมา และการล่อลวงของเขา ก็ยังไม่จบเธอรู้สึกเหมือนกระแสไฟฟ้าผ่านร่างกายสายตาของเธอจับต้องไปที่เงาร่างที่ตามเข้ามาอีกสองคน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอเริ่มรู้แล้วว่า ทุกอย่างถูกวางแผนมาอย่างดี พวกคุณคือใคร เสียงของเธอเบาหวิวแต่กลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชายในชุดดำที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่ตอบ แต่รอยยิ้มที่แสแยออกมาบนใบหน้าเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงหมากในเกมที่เขากำลังเล่น เสียงฝีเท้าของอีกสองคนที่เข้ามาใกล้ทำให้เธอเริ่มรู้สึกอึดอัดมากขึ้น ทุกสิ่งเริ่มค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าหากัน เธอไม่สามารถหาทางหนีได้ ในหัวของเธอกลับมีแต่คำถามมากมาย มันคือการหลอกลวงหรือการปกป้อง เธอควรทำอย่างไร หูของเธอ เราทุกคนต่างมีบทบาทในเรื่องนี้เสียงอีกเสียงพูดขึ้น เธอเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังถูกกดดันจากทุกทิศทาง สายตาของเธอไปจับที่แหวนเพชรที่เขาถือในมือ มันไม่ใช่แหวนธรรมดา มันมีบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย เขาคือคนที่คุณรัก แต่เขาก็เป็นคนที่ทำให้คุณต้องจมอยู่ในนี้ เสียงหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เธอรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ในขณะนั้นเองเธอก็เห็นมัน ข้อความที่เขียนอยู่บนแหวน มันคือรหัสลับ คุณเคยเห็นมันไหม เสียงนั้นถาม เธอกระพริบตามองอย่างสับสน รหัสนั้น มันคืออะไร และทำไมถึงอยู่ในมือของชายที่เธอเคยไว้ใจ ทุกอย่างเริ่มเป็นปริศนา แต่การไขมัน อาจจะต้องใช้เวลา เวลา ที่เธออาจจะไม่มีเธอหายใจไม่ออกรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะจมน้ำ แต่ไม่สามารถขยับได้ รหัสลับบนแหวน มันเริ่มกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเธอ มันคือกุญแจที่จะไขคำตอบทั้งหมด แต่เธอไม่มีทางรู้ว่ามันหมายถึงอะไร คุณไม่เข้าใจหรอกเสียงที่เย็นชาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เสียงของชายในชุดดำที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอทำให้เธอเริ่มสับสนมากขึ้น ทุกอย่างในห้องมืดไปหมดทุกสิ่งเริ่มรบกวนความคิดของเธอ ทำไมแหวนนี้ถึงมีรหัสลับ ทำไมเธอต้องถูกเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจเขาตอบเสียงเรียบแค่ทำตามคำสั่ง คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในคำพูดของเขา ความรู้สึกของการถูกควบคุมเริ่มแทรกซึมเข้ามา ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว เขาพูดต่อไป เธอไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่เธอรู้คือ เธอถูกพาตัวเข้าสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยคิด เธอเริ่มมองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างดูเหมือนจะอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็น ยกเว้นเธอ เธอเป็นเพียงตัวหมากในเกมที่ไม่อาจควบคุมได้ ทุกคนรอบตัวเธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถหลบหนีได้ ไม่มีที่ไหนปลอดภัย ไม่ใช่ตอนนี้ คุณไม่สามารถออกจากที่นี่ได้เสียงนั้นพูดอีกครั้ง เขาเข้าใกล้เธอมากขึ้น เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนรินจากเขา และในขณะที่เธอกำลังจะหันหลังหนี แสงไฟกระพริบ และทุกสิ่งก็หายไป เสียงของการสั่งการดังขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างจะจบลงคืนนี้ มันจะจบลงยังไง เธอไม่รู้ แต่เธอรู้ว่า ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปความมืดแทรกซึมทุกสิ่งรอบตัวเธอราวกับกำลังห้อมล้อมเธอไว้ แสงไฟกระพริบขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่แสงธรรมดา มันทำให้ทุกอย่างในห้องดูบิดเบี้ยว ทุกอย่างเริ่มขยับไปตามจังหวะแสงนั้น เธอเห็นมัน รหัสบนแหวน มันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขและตัวอักษรอีกต่อไป มันกลายเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่เธอไม่เคยเห็น เหมือนกับสิ่งที่มาจากโลกอื่น หรือบางทีอาจจะเป็นการทดสอบจากใครบางคน เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในกับดัก ทุกคำพูดทุกการกระทำของเธอถูกจับตามอง เธอหันไปมองชายในชุดดำที่ยืนอยู่ เขายังคงยิ้มเย็นชา ยิ้มที่ไม่เคยเห็นจากคนที่เธอเคยรู้จัก คุณกำลังถูกเลือกเสียงนั้นพูดด้วยความมั่นใจ เธอไม่เข้าใจ มันเป็นคำพูดที่เหมือนถูกออกแบบมาให้เธอตกใจ แต่ในเวลาเดียวกันมันทำให้เธอสงสัยว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง เลือก เธอถามกลับไป ทาย เลือกเขาตอบพร้อมกับก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกดึงเข้าไปในบางอย่างที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ หัวใจของเธอกระตุกอีกครั้งเมื่อเขายื่นมือไปข้างหน้า ทำตามคำสั่งถ้าคุณต้องการออกจากที่นี่ เขากล่าวเสมือนเป็นข้อเสนอเดียวที่เหลืออยู่ เธอรู้สึกเหมือนถูกยั่วเย้าให้ทำสิ่งที่ไม่ต้องการ แต่เสียงนั้นในหัวของเธอกลับบอกว่า หากเธอไม่ทำตามคำสั่งทุกอย่างจะจบลงที่นี่ เธอพยายามหาทางหนีแต่กลับพบว่า ทุกทางที่เหลืออยู่กลับถูกปิดกั้น ความมืดเริ่มปกคลุมทุกสิ่ง และเสียงที่ไม่เคยได้ยินจากชายคนนี้เริ่มแทรกเข้ามาในใจของเธอ มันสายเกินไปแล้ว คุณไม่สามารถหยุดมันได้เสียงนั้นกระซิบ เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง เขายังคงยิ้ม แต่รอยยิ้มของเขา กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังเดินไปสู่จุดจบ ทุกสิ่งในห้องนี้ ทุกการกระทำที่เกิดขึ้น มันกำลังพาเธอไปสู่ความลับที่เธอไม่เคยคาดคิด และสุดท้าย เธอจะได้รู้ว่าไม่มีใครในที่นี่ที่พูดความจริงเธอรู้สึกเหมือนหัวใจของตัวเองกำลังจะหยุดเต้นทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่าเบลอ เงาดำที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอเหมือนจะกลายเป็นบางสิ่งที่ยากจะอธิบาย คุณไม่เข้าใจใช่ไหม เสียงของเขาดังก้องไปทั่วห้อง มันเหมือนเสียงของการเตือนภัย เธอกระพริบตาตาพร่ามัวจากความวิตกกังวลแต่สิ่งที่เห็นกลับยิ่งทำให้เธอสับสนมากขึ้น เขายังคงยิ้มยิ้มที่ไม่เหมือนคนธรรมดา ถ้าคุณไม่ทำตามที่เราบอก ทุกอย่างที่คุณเคยรู้จะพังทลาย คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนตอกย้ำให้รู้ว่าทุกอย่างรอบตัวเธอเป็นการหลอกลวง รหัสลับบนแหวนมันคืออะไร ทำไมมันถึงกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ไม่มีทางหลบหนีได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณและเขาเสียงนั้นกล่าวต่อ คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกโยนเข้าไปในมหาสมุทรแห่งความลึกลับ สิ่งที่เธอรู้เพียงอย่างเดียวคือเธอต้องเลือก เลือกว่าจะเดินไปตามคำสั่งหรือลงทุนเสี่ยงกับความไม่รู้ แต่ทุกทางที่เธอมองกลับถูกปิดล้อมไปด้วยเงาของชายในชุดดำ ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม เขาถามพร้อมกับยิ้มบางๆ เธอหันไปมองร่างที่เคยอยู่ที่พื้นชายที่เธอเคยรัก เขานอนนิ่งตายไปแล้ว แต่ตอนนี้กลับไม่ใช่แค่การฆาตกรรมธรรมดา มันคือการแสดงบางอย่างที่มีแผนซ่อนอยู่ มันทั้งหมดคือการทดสอบ คุณคือผู้เลือกเขาพูดพร้อมกับก้าวเข้ามาใกล้ เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในบางสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ถ้าคุณเลือกผิด ทุกอย่างจะจบลงที่นี่ มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจในชีวิตมันคือการเลือกเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับ ทุกคำพูดของเขากลายเป็นเครื่องหมายคำถามที่ไม่มีคำตอบ และในขณะที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืด รู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่แผ่วเบา เสียงของความจริงเริ่มดังขึ้นในหัวของเธอ และเธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะเลือกอะไร ทุกการกระทำของเธอกำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดกาลเลือดที่ไหลออกจากร่างของชายในชุดดำท่วมพื้นทำให้ทุกอย่างดูเหมือนฝันร้ายที่ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ แสงไฟยังคงกระพริบไม่สามารถบอกได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือแค่ภาพหลอน แหวนเพชรที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยและอำนาจตอนนี้กลายเป็นกุญแจที่เปิดเผยบางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด มันไม่ใช่แค่รหัสลับบนแหวน มันคือการบ่งบอกถึงการฆาตกรรมที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิด เธอหันไปมองชายที่ล้มลงไปกับพื้นมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ การตายของเขาคือการตั้งใจอย่างรอบคอบ มันเกิดขึ้นแล้วเสียงหนึ่งกระซิบในหูของเธอ เธอตัวสั่นแม้แต่การหายใจยังรู้สึกหนักหน่วงรู้สึกถึงความร้อนจากลมหายใจของตัวเองที่ตัดผ่านความเงียบ แสงไฟกระพริบอย่างรวดเร็วอีกครั้งทำให้ทุกสิ่งในห้องเริ่มสั่นสะเทือน และในความมืดนั้นเธอเห็นมัน รหัสลับบนแหวน รหัสที่เชื่อมโยงถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการฆาตกรรม บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับโลกใต้ดินที่เธอไม่เคยรู้จัก เขาตายแต่เกมยังไม่จบ คุณคิดว่าเขาคือคนที่ทำให้คุณต้องตกอยู่ในกับดักนี้ไหม เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เธอกลับสับสนจนแทบไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ ใครกันที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ทำไมเธอถึงเป็นส่วนหนึ่งของมัน และแหวน แหวนที่เธอเห็นตอนนี้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับธรรมดา มันคือเครื่องมือในเกมที่รอให้เธอเลือก หากเธอยังเลือกที่จะอยู่ที่นี่ เธอจะต้องยอมรับบทบาทที่กำหนดให้เธอ ถึงเวลาที่คุณต้องเลือกแล้ว เสียงนั้นดังก้อง เธอหันไปมองชายที่นอนตายและทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวน เธอรู้ว่าไม่มีทางหนีจากความจริง ในที่สุด มันก็จะมาถึงทางแยก การเลือกนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าหรือการรอดมันจะทำให้เธอเห็นด้านที่เธอไม่เคยคาดคิด และไม่ว่าจะเลือกอะไร มันจะไม่มีทางกลับหลังได้เธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังจะหลุดออกจากตัวเอง ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหายไปในความมืดที่ล้อมรอบ เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ทุกการหายใจเริ่มรู้สึกเหมือนจะเป็นครั้งสุดท้าย แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ในวินาทีเดียวกันนั่นเอง เธอเห็นแหวนในมือของชายที่ตายไป มันสะท้อนแสงแวววาวในความมืด เธอรู้ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของการฆาตกรรม มันคือการแสดงบางอย่างที่ไม่อาจเข้าใจได้ในตอนนี้ บางอย่างที่เธอจะต้องเผชิญหน้า มันไม่ใช่แค่เกม เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง มันทำให้เธอสั่นสะท้าน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกี่ยวข้องกับเธอ เธอเป็นเพียงผู้เล่นในเกมที่ใหญ่กว่าตัวเอง เธอจะต้องตัดสินใจ ไม่ว่าเธอจะเลือกอะไร มันจะเปลี่ยนทุกสิ่งไป คุณต้องเลือก ตอนนี้เสียงนั้นกระซิบ ทุกอย่างในห้องเริ่มมืดลงอีกครั้ง เธอหันไปมอง เงาดำที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ มันเหมือนกับสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ เธอรู้สึกเหมือนทุกทางออกถูกปิดกั้นไปหมด หากเธอไม่ตัดสินใจ ทุกสิ่งจะจบลงที่นี่ แสงไฟกระพริบอีกครั้ง และในความมืดนั้น เธอก็เห็นรหัสบนแหวนอีกครั้ง มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลข มันคือคำตอบที่เธอกำลังมองหา รหัสลับที่เชื่อมโยงเธอกับสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง เธอรู้แล้ว ไม่ว่าจะเลือกอะไร เธอจะต้องจ่ายราคา ไม่ช้าก็เร็ว มันจะจบลงที่นี่ แต่เธอก็รู้ ทุกการกระทำของเธอจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเธอไม่สามารถย้อนกลับได้เธอยืนนิ่งในความมืดรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกขณะ ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มหมุนเป็นวงกลมไม่มีทางหนี แสงไฟกระพริบอีกครั้งส่องให้เห็นแหวนเพชรในมือของชายที่ตายไปแล้ว มันเป็นสัญลักษณ์เดียวที่เหลืออยู่ในห้องนี้ เธอจ้องมั่นความรู้สึกแปลกๆวิ่งผ่านร่างกาย ทุกคำพูดจากชายในชุดดำที่เธอได้ยินมาราวกับเป็นเสียงที่สะท้อนอยู่ในหัวของเธอ คุณต้องเลือก ทำไมถึงต้องเป็นเธอ ทำไมเธอต้องตกอยู่ในกับดักนี้ มันเหมือนกับว่าเธอไม่เคยมีทางเลือกตั้งแต่แรก เลือกแล้วมันจะเป็นอย่างไร เธอพูดออกมาเสียงเบา คำถามที่ไม่ได้ต้องการคำตอบแต่มันคือสิ่งที่เธอถามเพื่อหาทางออก แต่เสียงนั้นกลับมาพร้อมคำตอบที่เยือกเย็น ถ้าคุณเลือกผิด ทุกสิ่งจะพังทลาย เสียงนั้นกระซิบ เธอรู้ว่าเธอไม่มีเวลามากนัก การตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดชีวิต การเลือกของเธอไม่ใช่แค่เรื่องของการฆาตกรรมอีกต่อไป มันคือการยอมรับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แหวนในมือของชายที่ตาย มันกลายเป็นกุญแจที่จะเปิดเผยทุกสิ่ง มันไม่ใช่แค่เครื่องประดับ มันคือเครื่องมือในการควบคุมชีวิตของเธอ เธอยืนนิ่งไม่รู้จะเลือกทางไหน ทุกทางที่เธอมองไปดูเหมือนจะนำไปสู่การสูญเสีย แต่เธอก็รู้ว่าถ้าไม่เลือกก็เท่ากับยอมแพ้ ในที่สุด เธอจึงตัดสินใจ มือของเธอเอื้อมไปข้างหน้ากำแหวนแน่น ฉันเลือกแล้ว คำพูดนั้นออกจากปากเธออย่างหนักแน่น ในขณะที่แสงไฟกระพริบอีกครั้ง และทุกสิ่งในห้องก็เริ่มหมุนไปในทิศทางใหม่ การเลือกของเธอจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เธอไม่สามารถคาดเดา แต่มันคือการเริ่มต้นของความจริงที่เธอจะต้องเผชิญแสงไฟกระพริบอีกครั้งแต่อย่างคราวก่อนมันกลับไม่สว่างเหมือนเดิม มันเพียงแค่ฉายภาพบางอย่างที่เริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในห้องนั้นเริ่มขยับและบิดเบี้ยวเสียงก้องในหัวเธอดังขึ้นจนเธอแทบไม่สามารถได้ยินอะไรอื่น มือของเธอยังคงกุมแหวนแน่นรู้สึกถึงความเย็นที่ค่อยๆซึมเข้าไปในผิวหนังมันไม่ใช่เพียงแค่แหวนมันเหมือนกับสิ่งที่ทำให้เธอเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่กว่าที่เธอสามารถเข้าใจได้ในขณะนี้ มันเริ่มแล้วเสียงนั้นพูดขึ้นในความมืดเสียงนั้นเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง เธอหันไปมองแต่ไม่เห็นใครชายในชุดดำยังคงหายไปไม่มีร่างของเขาอยู่ในห้องนี้อีกแล้วแต่เธอรู้ เขากำลังมองอยู่ที่ไหนสักแห่งจากที่มืดมิดนี้เขายังคงควบคุมทุกสิ่ง เธอก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวรู้สึกเหมือนว่าห้องนี้เล็กลงเรื่อยๆทุกอย่างเริ่มหมุนรอบตัวเธอความจริงและความหลอกลวงเริ่มปะปนจนแทบแยกไม่ออก คุณคิดว่าคุณสามารถหลบหนีจากมันได้ไหม เสียงนั้นกลับมากระซิบข้างหูเธอ เธอไม่ตอบแต่มือของเธอยังคงกุมแหวนเอาไว้แน่นกว่าเดิม คำถามเหล่านั้นวงเวียนในหัว มันเป็นการทดสอบ หรือมันคือการลงโทษ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนเธอถูกดึงเข้าไปในเกมที่ไม่สามารถควบคุมได้ รหัสลับบนแหวน มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอได้เลือกแล้ว แต่เธอจะรู้หรือไม่ว่าการเลือกนั้นจะพาเธอไปที่ใด เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืด และรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จะเปลี่ยนแปลงไป บางที การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินชะตาชีวิตของเธอ และที่สำคัญที่สุด มันจะทำให้เธอเห็นว่ามันไม่มีทางกลับหลังเธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืดเสียงลมหายใจของตัวเองดังในหูเธอพยายามหาคำตอบแต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับยิ่งทำให้เธอสับสนมากขึ้นแสงไฟที่กระพริบยังคงทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้ามาในภวังค์เหมือนทุกอย่างกำลังจะพังทลายลงในพริบตาเดียว เธอหันไปมองที่แหวนในมือมันสะท้อนแสงไฟที่กระพริบเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างให้เธอรู้ว่ามันสำคัญมากกว่าที่เธอคิด คุณเลือกแล้ว แต่คุณจะสามารถยืนหยัดในสิ่งที่เลือกได้หรือไม่ เสียงนั้นกระซิบในความมืดอีกครั้งคำถามนั้นเหมือนจะเป็นการทดสอบความกดดันที่พุ่งเข้ามาไม่หยุด เธอกลืนน้ำลายลงไปหนืดๆทุกคำพูดของเขายังคงสะท้อนอยู่ในใจของเธอการเลือกของเธอไม่ใช่แค่การตัดสินใจในชีวิตแต่คือการเลือกเส้นทางที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดที่อาจทำให้ทุกอย่างพังทลาย เธอเริ่มก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่ละก้าวที่เธอก้าวไปทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินไปในเส้นทางที่ไม่มีทางกลับ เสียงที่เธอได้ยินก่อนหน้านี้เริ่มชัดเจนขึ้นทุกๆคำเหมือนจะเจาะลึกเข้าไปในความคิดของเธอ คุณไม่สามารถหลบหนีได้ ทุกการตัดสินใจของคุณจะมีผลตามมา เสียงนั้นพูดอย่างเย็นชา เธอไม่แน่ใจว่ามันคือคำเตือนหรือเป็นการยั่วยุให้เธอถอยหลัง แต่ในขณะที่เธอก้าวไปข้างหน้าเธอรู้ว่าเธอได้เลือกแล้ว แสงไฟสว่างขึ้นในบางส่วนของห้อง เธอมองเห็นแผนที่บนผนัง แผนที่ที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน รหัสลับบนแหวนคือกุญแจที่ไขปริศนานั้น ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น เธอรู้ว่าไม่มีทางหนีจากเกมนี้แล้ว เลือกได้แล้วใช่ไหม เสียงนั้นถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา แต่ในครั้งนี้เธอได้ยินความคาดหวังแฝงอยู่ในนั้น เธอไม่สามารถตอบได้แค่ยืนมองแผนที่บนผนังที่เริ่มเคลื่อนไหวเหมือนมันมีชีวิต เธอเลือกแล้วแต่เธอไม่รู้ว่าเธอเลือกไปไหน และคำถามสุดท้ายในใจเธอคือ การเลือกนี้จะนำไปสู่จุดจบที่เธอไม่อาจคาดคิดแผนที่บนผนังเริ่มขยับเหมือนมีชีวิตสายตาของเธอจับต้องมันโดยไม่อาจเบือนหันไปที่อื่นทุกเส้นทางบนแผนที่ค่อยๆเคลื่อนไหวราวกับจะพาเธอไปยังสถานที่ที่ไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อน เสียงหอบหายใจของเธอดังขึ้นในหูเธอรู้สึกเหมือนท้องฟ้าหนักตึงลงทับเธอแต่ในเวลาเดียวกันรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่ลอยขึ้นมาในลำคอ ถ้าคุณเลือกเส้นทางนี้ ไม่มีการย้อนกลับเสียงนั้นกระซิบอีกครั้งหูเธอสั่นสะท้านแต่ไม่สามารถหันหลังกลับได้แล้ว แสงไฟสว่างขึ้นอีกครั้งคราวนี้สว่างจนราวกับแสงจากดวงอาทิตย์ที่พุ่งเข้ามาในห้องมืดสนิททุกอย่างรอบตัวเริ่มชัดเจนร่างของชายที่เธอเห็นล้มลงเมื่อสักครู่ไม่ใช่เพียงแค่ร่างที่ตายแล้วแต่เขาคือบางสิ่งที่อยู่ระหว่างชีวิตกับความตายเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของเกมที่เธอถูกดึงเข้าไป เธอหันไปมองแหวนในมือของตัวเองความเย็นจากมันยังคงอยู่มันเหมือนกำลังเชื่อมโยงเธอกับสิ่งที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ทุกคำที่เธอได้ยิน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือการเลือกที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยง จะเลือกเดินต่อไปหรือจะหยุด เสียงนั้นถามขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ใช่คำถามมันคือคำสั่งที่บีบบังคับ เธอก้าวไปข้างหน้าสายตาของเธอยังคงจับต้องแผนที่ที่ขยับอยู่บนผนังมันไม่เหมือนแผนที่ทั่วไปมันเหมือนกับแผนที่ของชีวิตที่แต่ละเส้นทางจะพาเธอไปสู่จุดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เธอรู้แล้ว การเลือกไม่ได้เป็นแค่เรื่องของชีวิตหรือตายอีกต่อไป มันคือการเปิดเผยความลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน และในขณะที่เธอเดินไปตามเส้นทางนั้นรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศ ทุกก้าวที่เธอก้าวเข้าไปมันเหมือนจะนำเธอไปยังโลกที่ไม่อาจเข้าใจได้ เธอเข้าใกล้เส้นทางนั้นมากขึ้นทุกที เธอเลือกแล้ว แต่เธอไม่รู้ว่า การเลือกครั้งนี้จะทำให้เธอรู้ความจริง หรือจะพาเธอลงสู่ความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุดเธอรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่เขาวงกตที่ไม่สามารถหาทางออกได้ทุกก้าวที่เธอก้าวไปเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เหมือนจะดึงเธอลึกลงไปในความมืด แผนที่บนผนังเริ่มหมุนช้าๆเส้นทางที่เธอกำลังเดินตามมันกลายเป็นเส้นที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเธอก้าวไปข้างหน้าแต่กลับเหมือนหลงทางในความจริงที่ซ่อนอยู่รอบตัว ในความเงียบสนิทเสียงของหัวใจเธอดังก้องในหูแต่มันไม่ใช่เสียงของหัวใจที่เต้นอย่างธรรมดามันเหมือนเสียงของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอคิด คุณไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้เสียงนั้นดังก้องขึ้นในหัวเธออีกครั้งมันชัดเจนขึ้นในตอนนี้ เธอหันไปมองที่แผนที่อีกครั้งราวกับจะบอกให้เธอเข้าใจถึงเส้นทางที่เธอกำลังจะเดินไปทุกเส้นทางที่เลือกไปล้วนแต่ถูกกำหนดไว้อย่างแม่นยำ เธอรู้ว่าเส้นทางนี้มันไม่ใช่แค่การเดินทางมันคือการเผชิญหน้ากับความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอ สายตาของเธอเริ่มจับต้องไปที่จุดกลางของแผนที่มันมีจุดกึ่งกลางที่เหมือนจะล่อให้เธอเดินไปหามัน จุดนั้นคือจุดที่ดูเหมือนจะบ่งบอกถึงคำตอบสุดท้าย จุดนั้นคือคำตอบของคุณเสียงนั้นบอก เธอยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วตัดสินใจ เธอเดินไปข้างหน้าจุดนั้นอยู่ไม่ไกลรู้สึกเหมือนก้าวไปในฝันที่ไม่อาจควบคุมได้ เมื่อเธอถึงจุดที่แผนที่ชี้ให้เห็นเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในอากาศเปลี่ยนไปทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มสั่นสะเทือนราวกับโลกทั้งใบกำลังจะแตกออก ในขณะเดียวกันแสงไฟในห้องก็เริ่มหรี่ลงจนเหลือเพียงแสงสลัว แล้วจู่ๆทุกสิ่งก็หยุดนิ่ง เธอยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบอากาศหนาวเย็นเหมือนเวลาหยุดหมุน แสงสลัวเผยให้เห็นร่างของชายในชุดดำที่เคยหายไปตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว คุณได้เลือกแล้ว เขากล่าวเสียงเย็นชาแต่ท่าทางของเขากลับไม่เหมือนคนที่เคยพยายามควบคุมทุกอย่าง เธอรู้ การเลือกครั้งนี้ได้เปิดเผยทุกสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน และไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้เธอรู้ว่าไม่มีทางกลับไปได้อีกแล้วเธอยืนอยู่ในความมืดที่เงียบสงัดร่างของชายในชุดดำยังคงยืนมองเธออย่างนิ่งเงียบใบหน้าของเขายังคงเต็มไปด้วยความเย็นชาราวกับว่าเขารู้ทุกสิ่งที่เธอกำลังคิด คุณเลือกแล้วเขากล่าวเสียงแหบแห้งแม้จะเป็นคำพูดสั้นๆแต่มันกลับสะท้อนอยู่ในใจเธอราวกับการตัดสินชะตาชีวิต เธอรู้สึกเหมือนเวลาเคลื่อนที่ช้าลงทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเบลอและในขณะเดียวกันความคิดของเธอก็เริ่มสับสน แสงไฟที่สลัวทำให้เธอเห็นภาพต่างๆที่เคยซ่อนอยู่ในใจเธอไม่เคยรู้ว่าเธอกำลังตกอยู่ในกับดักแห่งการเลือกที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันอยู่ในมือคุณแล้ว เสียงของชายในชุดดำดังขึ้นอีกครั้ง ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้า ฮ่าฮ่าเธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ซึมเข้ามาในกระดูกความรู้สึกที่เหมือนกับสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดกำลังรออยู่ข้างหน้า การเลือกของคุณจะกำหนดอนาคต แต่ไม่ใช่แค่ของคุณ เขาพูดเสียงเบาจนเธอแทบไม่ได้ยินแต่กลับรู้สึกถึงน้ำเสียงนั้นที่เยือกเย็น เธอหันไปมองที่แผนที่บนผนังอีกครั้งเส้นทางทุกเส้นเริ่มแยกออกและเชื่อมโยงไปยังสิ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง คุณรู้ไหม อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เสียงของชายในชุดดำทำให้เธอหันกลับไปมอง เธอกลืนน้ำลายลงไปรู้ว่าเธอได้เลือกไปแล้ว และไม่มีทางย้อนกลับ ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อยเหมือนจะรู้ดีว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่น เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นทีละนิดจนเธอสามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเขาที่ร้อนจัด มันจบแล้ว เขากล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำก่อนที่เงาของเขาจะค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถรับรู้ได้ และในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงเธอก็รู้ว่าเธอได้เดินเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีทางกลับ โลกทั้งใบรอบตัวเริ่มหมุนไปรอบๆทุกสิ่งที่เธอเคยรู้กลายเป็นเพียงภาพฝัน การเลือกของเธอไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตแต่กลายเป็นการเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบสิ้นในที่สุด ทุกสิ่งก็เงียบลงเหมือนทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหวไปพร้อมกับเวลาที่หยุดนิ่งเธอยืนอยู่ท่ามกลางห้องที่เต็มไปด้วยความมืดเสียงหายใจของตัวเองดังก้องในหูเธอรู้ว่าเธอได้ตัดสินใจแล้วและไม่มีทางย้อนกลับ ชายในชุดดำหายไปจากสายตาเหมือนกับเงาเขายังคงอยู่ในห้องนั้นแต่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มหมุนราวกับมีบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงความเย็นที่เคยสัมผัสได้เริ่มหายไปและทุกสิ่งที่เคยทับถมจิตใจเธอก็เริ่มเบาบางลง เธอเหลือบมองไปที่แผนที่บนผนังเส้นทางที่เริ่มแยกออกทุกทิศทางตอนนี้มันกลายเป็นแค่ภาพเบลอๆที่เธอไม่สามารถจับต้องได้อย่างชัดเจนเหมือนความจริงทั้งหมดเริ่มจางหายไปในอากาศที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ เธอยิ้มเล็กน้อยนั่นคือรอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากความดีใจแต่เป็นรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความเข้าใจบางอย่าง มันจบแล้วใช่ไหมเธอกล่าวกับตัวเองเบาๆแต่เหมือนคำพูดนั้นจะหลุดออกไปในความเงียบของห้อง แสงไฟในห้องนั้นเริ่มสว่างขึ้นทีละน้อยเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่แม้จะยังไม่รู้ว่ามันจะพาเธอไปที่ไหน การเลือกของเธอในตอนนั้นทำให้เธอเห็นภาพในมุมที่แตกต่างไปเธอเข้าใจว่าการเดินทางในโลกนี้ไม่ได้มีแค่ความถูกต้องและผิด ความจริงไม่ได้มีเพียงแค่ทางเดียวแต่การเลือกนั้นเป็นการยอมรับในสิ่งที่มันจะเป็น ในที่สุดเธอก้าวออกจากห้องนั้นโดยไม่มีคำพูดใดๆแต่ความเงียบกลับทำให้เธอเข้าใจบางสิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เธอได้ทำการเลือกที่สำคัญและมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุด โลกภายนอกยังคงหมุนไปเหมือนเดิมแต่สำหรับเธอการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่เธอไม่มีวันลืม